หวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อ <laughs> เอาเจอเจอกันอีกแล้วพี่น้องนะ ก็บังเอิญได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเป็น ข่าวนั่นแหละพี่น้องข่าวเนาะที่พี่น้องเห็นบ่ มัน เห็นแล้วมัน มันมีรอยยิ้มพี่น้อง <laughs> เห็นแล้วมันมีรอยยิ้มมันมันมันชื่นใจพี่น้องนะ ที่ เพิ่นได้มีช้างเห็นบ่พี่น้องเอาช้างแล้วเอาเอาช้างแล้วเอาเข้ากล่องเข้าหยังใส่ทั้งหลังเราไปแจก ผู้ที่เพิ่นประสบภัยอยู่น้ำท่วมนะพี่น้องเห็นบ่ โอ้เนาะพี่น้อง <laughs> ในสถาในสถานการณ์ภาวะตึงเครียดแบบนั้นพี่น้องนะ อืม คือมันสร้างสร้างรอยยิ้มได้นำพี่น้องนะ เออให้ความสุขได้นำให้การอิ่มท้องพร้อมพี่น้องนะ เออ โอ้เห็นแล้วมันมีรอยยิ้มพี่น้องเห็นแล้วเห็นเบิ่งในข่าวแล้วมันมีรอยยิ้มพี่น้องนะอืมช้างก็มันก็ สูงแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออน้ำส่ำใดส่ำหนึ่งก็ มันก็บ่สามารถที่สิท่วม เอออย่างไรก็อยู่ประมาณเพียงท้องช้างแม่นบ่ล่ะอืมแต่ท้องช้างก็เอ้คนหรือคอคนพุ่นพี่น้องนำบ่เออ ดีดีพี่น้องนะ <laughs> ได้เห็นแล้วโอ้ มันเป็นภาพการซอยเหลือของคนไทยนำกันพี่น้องเพื่อนร่วมชาติอืม นะ เฮ็ดทุกวิถีทางพี่น้องนะเออที่ผ่านมาก็บ่ว่าจะเป็นฮอ เฮลิคอปเตอร์บ่ว่าจะเป็นเจ็ตสกีหรือว่า ทุกๆหน่วยงานนะพี่น้องคนไทยนี่พยายามเฮ็ดทุกวิถีทางเพื่อจะซอยเหลือ กันและกันพี่น้องอืมในภาวะที่ ที่กำลังลำบากพี่น้องนะอืมซึ่งน้ำทั้งภาคเหนือมันก็ท่วมซ้ำๆซากๆปีนี้คือว่าหนักเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ถือว่าหนักหลายพี่น้องนะอืม ช้างนี่ถือว่า เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยเลยพี่น้องนะเออมาแต่โบราณโบราณเลยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองพี่น้องเออ เนี่ยพี่น้องคนจะได้เห็นคุณค่าของสัตว์พี่น้อง นะ ผมว่าดีพี่น้องกิจกรรมเฮ็ดแบบนี้ดีผมว่าคนจะได้เห็นคุณค่าของช้างคุณค่าของสัตว์เออ ในช่วงภาวะเดือดร้อนช้างก็ยังสามารถซอย อืม ซอยคนได้เออซอยความเดือดร้อนคนได้นะ ซึ่งที่ผ่านมาแต่โบราณโบราณเฮาก็เห็นแม่นบ่ล่ะเออ กู้บ้านกู้เมืองก็ช้างนี่ล่ะพี่น้องแม่นบ่เออก็ช้างนี่ล่ะพี่น้องนะ นี่คือบุญคุณของช้างพี่น้อง <laughs> บุญคุณของช้างเลยพี่น้องนะบุญคุณของช้างบุญคุณของสัตว์เลย อืม นะ ซึ่งห้วย <laughs> ผมว่าประเสริฐกว่าคนบางคนหมดแล้วพี่น้องอีหลี <laughs> นะอืม โอ้ก็ เห็นภาพแล้วมันมันมันได้ยิ้มพี่น้องมาก็เลยเลยอยากมาบอกสู่ฟังพี่น้องอืม คือเห็นความตั้งใจของ ของพี่น้องชาวไทยเฮาพี่น้องเออพี่น้องคนไทยเฮา คนที่เขาไปซอยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนนี่แหละพี่น้องนะเฮาได้เห็นน้ำใจพี่น้อง เฮาได้เห็นน้ำใจถึงแม้ว่ามันสิ ท่วมจักรอบจักลบจักนั่น พวกเขาก็ยังซอยเหลือกันอยู่ ทุก ทุกทุกครั้งนะบ่ได้ คือบ่ได้ปล่อยให้โดดเดี่ยวพี่น้องบ่ได้ปล่อยให้โดดเดี่ยวนะ เป็นตาน่าเห็นใจพี่น้องนะ คันเว้ามากเป็นน่าเห็นใจ เพราะว่าน้ำท่วมมันท่วมดูอีหลีพี่น้อง ท่วมซ้ำซากๆ ท่วมซ้ำๆซากๆนะ บ่เรื่องนาข้าวนี่หมดสิทธิ์เลยพี่น้องนะ นาข้าวนี่บ่หมดสิทธิ์เลย พืชผลการเกษตร เออ สัตว์เลี้ยงบางสิ่งบางอย่างลอยไปกับน้ำ หายไปเลยในพริบตาเลยนะ สิ้นเนื้อประดาตัวเลยก็ว่าได้พี่น้อง สิ้นเนื้อประดาตัวเลยก็ว่าได้ เสียสิพื้นได้พี่น้องเอ้ยนะ เอา จั่งใดเฮาก็เป็นกำลังใจให้เด้อนะ ก็ให้สู้ๆพี่น้อง ให้สู้ๆต่อไปนะ อืม ตราบใดที่ชีวิตยังบ่สิ้น มันก็ต้องดิ้นต่อไปพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เออ ก็ต้องดิ้นรนต่อสู้ต่อไปนะ เพราะว่าชีวิตมันก็ยังต่อสู้ มันก็ยังต้องต่อสู้อีก อืม ก็เป็นกำลังใจพี่น้องนะ อืม นั่นคือข่าวดีๆพี่น้อง ข่าวดีๆนะ ส่วนข่าวบ่ดี ข่าวที่กำลังเป็นกระแสอยู่นี่ก็คือข่าวเรื่องพม่าพี่น้องนะ ซึ่งเฮาได้เห็นตามหน้าสื่อต่างๆเนี่ยนะ กำลังเป็นกระแสเลยตัวนี้ นั่นก็คือเรื่องของพม่าพี่น้อง เออ พม่าหรือว่าต่างด้าว อืม ที่มาตั้งกงตั้งแก๊งพี่น้อง เออ ซ้ำบ่หนำมาตั้งค่าหัวคนไทยอีก <laughs> โอ้ คือสิเก่งคักแท้แม่นบ่ เออ นี่มันเข้าข่ายตั้งกลุ่มอั้งยี่เลยนะ เออ กลุ่มแก๊งอั้งยี่เลยนะ อืม จากจุดเล็กๆน้อยๆนั่นล่ะพี่น้องนะ ก็บ่เกิดจากไส ก็เกิดจากแรงงานต่างด้าวนั่นล่ะ เกิดจากคำเว้าคำจา เกิดจากน้ำลายของคนต่างด้าวเองนะ ซึ่งเอามาสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเจ้าของ เออ บ่แม่นผู้ใดนะ ที่ผ่านๆมานั่น ที่เงียบๆนั่น มันก็บ่แม่นว่าเขาบ่ฮู้ เขาฮู้ เขาฮู้ แต่ว่าคนไทยเขาก็เปิดโอกาสให้นะ เออ การที่คุณมาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งตั้งแก๊ง คุณสิมาระดมทุนกัน ส่งไปซอยเพื่อนร่วมชาติของคุณ อันนั้นเขาก็ฮู้นะ แต่เขาบ่ได้ว่าอิหยังนะ แต่ในเมื่อพวกคุณบอกก็บ่ฮู้ว่าคิดแบบใดอะนะ อืม คือออกมา ออกมาในแนวนี้นะ ออกมาในแนวนี้นะ ออกมาข่มขู่คนไทยแน่ เออ ออกมาตั้งแก๊งแน่ ตั้งก๊วนแน่นะ คนไทยน่ะเขาสิทนได้จั่งใด เขาบ่ทนดอกพี่น้องนะ มันเป็นบ้านของเขา เมืองของเขา อืม <coughs> นะ มันเป็นบ้านเมืองของเขา พวกคุณจะมาตั้งแก๊งตั้งก๊วน โอ้ย นะ คันอยากใหญ่ อยากมีอำนาจ กลับไปบ้านเจ้าของ อืม กลับไปตั้งอยู่บ้านเจ้าของนะ อย่ามาตั้งอยู่ในบ้านในเมืองของคนอื่นเพิ่นนะ ซึ่งตอนนี้มันก็มีหลายหลายอีหลีพี่น้องนะ หลายล้านคนเลย บอกว่าหลายล้านคนเลยพี่น้องนะ พวกที่มาบ่ถืกกฎหมายน่ะ เออ ไปมุมใดของของประเทศ มุมใดของเมือง สิบ่มีคนพม่านะ แต่กี้แต่ก่อนแถวภาคอีสานบ่มีพี่น้อง ซุมื้อนี้ลามไปแล้ว <laughs> เออ แถวโคราชก็หลาย ขอนแก่นก็หลาย เมืองใหญ่ๆน่ะ เมืองที่เป็นมีอุตสาหกรรมน่ะ เออ แตกขยายออกแล้วซุมื้อนี้พี่น้องนะ ที่หนักสุดกับในแถวนี่ล่ะพี่น้อง อืม เขตกรุงเทพฯเฮานี่ล่ะนะ ภาคใต้ก็บ่ค่อย เออ คือพม่าตอนนี้มีอยู่ทุกบ่อนทุกหม่องนะ ถือกฎหมายบ้างผิดกฎหมายเนี่ย อืม ซึ่งเขาจะไปห้าม พวกเขาเข้ามานั่นมันห้ามบ่ได้ดอกพี่น้องมันหลายสองทาง นะเพราะว่าสองทางธรรมชาติมันติดแถวเป็นแถวมันมันมันสิลักลอบเข้ามาในเขตใดแถวใดก็ได้ นะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นน่ะ กำลังอาจจะบ่เพียงพอก็ได้พี่น้องเพราะว่าชายแดนติดกันไปเก็บชายแดนมันยาวพี่น้องเออ สองทางธรรมชาติมันสิลักลอบเข้ามาแถวใดก็ได้แม่นบ่ครับ อืม นั่นแหละเขาจึงเห็นอยู่ข่าวอยู่บ่อยๆมันน่ะ เห็นข่าวอยู่เรื่อยๆบางทีมันซุมื้อมันโทรศัพท์มันมีมาเอาโทรนัดกันมันฮู้จักกันแม่นบ่ล่ะ เออนัดมาในหน้าส่งต่อเดี๋ยวเจ้าขามมาหันเด้อช่องนั้นเด้อช่องนี้เด้อเออ เขายังไม่เห็นเขาลักจับได้อยู่ตามถนนหนทางเห็นบ่เจ้าหน้าที่ตำรวจเออบางคนก็บ่เข้าใจ เขาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าตมเป็นยังปล่อยมาแม่นบ่ล่ะเพิ่นบ่ปล่อยมาดอกพี่น้อง <laughs> แต่ว่าช่องทางธรรมชาติมันลักเข้ามาน่ะมันหลาย อืม ซึ่งตมเพิ่นก็บ่มีสารสามารถจะได้ไปย่างตรวจย่างตานำแถบจังซั่นแม่นบ่ล่ะ ล่ะ ให้เข้าใจเป็นกำลังใจเพิ่นพี่น้องนะเออในเมื่อมันหลุดเข้ามาแล้วพวกเขาก็ซอยกันพี่น้องเป็นหูเป็นตาซอยกัน ซอยผลักซอยดันออกไปพี่น้อง นะดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดอีหยังเลยแม่นบ่ล่ะ เออ ออกไปถึงมันบ่ถึงแม้ว่าสิออกไปบ่ได้หลาย เอาเข้ามาสิบคน ออกไปได้ห้าคนก็ยังดีแม่นบ่พี่น้องหรือออกไปได้สามคนมันก็ยังดีพี่น้องนะ เออดีกว่าพวกเฮาบ่เฮ็ดอีหยังเลยแม่นบ่ นี่มันคือบ้านคือเมืองของเฮา พี่น้องนะ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายนะ เพิ่นเสียเลือดเสียเนี่ยปกป้องไว้ เพื่อจะให้ลูกให้หลาน เออ มีที่อยู่มีหม่องอาศัยนะในเมื่อพวกเฮาก็ต้องซอยกันพี่น้องเออ ส่วนหนึ่งพี่น้องส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากเจ้าหน้าที่บางคนพี่น้องเด้อเน้นมาเจ้าหน้าที่บางคนพี่น้อง เจ้าหน้าที่บางคนไปรับส่งรับส่วยพี่น้องมีพี่น้องมีแท้ <laughs> มีนะอืมเจ้าหน้าที่บางคนไปรับส่วย เจ้าหน้าที่บางคนไปถือหางให้กับกลุ่มแรงงานต่างด้าวเออ มันก็เลยเหลืองบัดเนี่ยถ้าคนมีคนเอาคนในประเทศแม่นบ่ล่ะโดยเฉพาะเป็นเจ้าหน้าที่ซ้ำ อืม ไปถือหางให้เขา เออมึงเฮ็ดเลยมึงเอาเออแม่นบ่ล่ะดีบ่ดีบอกครับ แถบนี่มึงเด้อเออตั้งครบให้มาเลยตั้งพม่าขึ้นมากลุ่มนึงเลยแม่นบ่ล่ะสมมุตินะพี่น้องเด้อเออสมมุติ สมมุติว่าตั้งขึ้นมาจักเอา เอาพม่ามาบักหัวโจกม้วนนั้นมาจักสิบคนเอากูตั้งมึงขึ้นมา เออ มึงดูแลเขตนี่เด้อแม่นบ่ล่ะ โดยที่ เจ้าหน้าที่คนนั้นน่ะ บ่ลงไปเองหรอกพี่น้องนะแต่ใส่ พม่า เป็นเชียงมืออืมอันนี้ผมว่ามันน่าสิมีนะ <laughs> มันน่าสิมีเห็นบ่ล่ะอืม เดินสายเก็บอืมอืมมีจักหม่องจักคนจักคนพม่ามันรู้ดีอะรู้นำกันดีอะเออเก็บมาเก็บมา เออเดี๋ยวกูให้มึงตอนนี้ตอนนี้ เออ มันมีพี่น้องนะผมว่ามันมีนะเออ แต่บ่ซั่นมันอยู่บ่ปานนี้ดอกพี่น้องอีหลีเออ แต่บ่ซั่นอยู่บ่ปานนี้ แล้วก็อีกแนวหนึ่งบัดนี้พี่น้องนะ อยากขอติแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> ท่านเจ้าหน้าที่พี่น้อง เวลาสิลงตรวจพื้นที่แม่นเป็นหยังจั่งแจ้งไว้ก่อนนะ <laughs> เป็นหยังก็ยังแจ้งออกไปก่อนแต่เดี๋ยวนี้นะ เออ อีกมื้อวันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้สิลงตรวจพื้นที่หม่องหั้นหม่องนี้ โอ้ย <laughs> หมาตัวเดียวมันสิอยู่ให้อยู่แม่นบ่ บ่มี ไผสิอยู่ แม่นบ่คั่น ก็มันก็ซ้ำไปบอกว่าฟ้าวหนีเด้อ ฟ้าวหนีเด้อ <laughs> กูสิลงไปแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ย กูจะให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจแล้ว สูฟ้าวหนีไปลี้ซะก่อน แม่นบ่คั่น เฮ้ย สิมาประกาศซะก่อนเนาะ แม่นบ่คั่น ไผสิอยู่ โอ้ย ก็เก่งบ่ เอาแอบๆ ไป เอาแอบไปจับซะก่อน ออกไปลงพื้นที่ซะก่อน จับมาได้ซะก่อน จั่งมาแถลงข่าว มันก็บ่สาย แม่นบ่ ถ้าเฮ็ดแบบนั้นผมว่าจับได้หลาย อีหลี จับได้หลาย เอา สมมุติสถานีหน่วยนี่ล่ะ เออ สถานีตำรวจ สถานีนี่รับผิดชอบเขตนี่นะ แม่นบ่ เอามื้อนี้จัดชุดลงตรวจ บ่ต้องไปประกาศ บ่ต้องไปบอก เออ ไป แม่นบ่ล่ะ โอ้ย ผมว่านี่ เอารถไปใส่รถ อีหลี เอ้ย เอารถลงไปใส่พร้อมเลย เออ แต่งตัวนอกเครื่องแบบไป แต่แม่นบ่ อันนี้ โอ้ย สิลงพื้นที่แต่ละเทื่อประกาศ ประกาศออกซะก่อน แต่งตัวเต็มยศ เผลอๆ มีฮอดรถนำขบวนนะเด้อบ่ <laughs> ลงไปตรวจ ไผก็สิอยู่ให้หมู่เจ้าจับ แม่นบ่ครับ โอ้ย นะ มัน มันบ่จริงใจผมว่านะ บ่จริงใจ ผมว่าเฮ็ดผักชีโรยหน้า ผักชีโรยหน้า นะ ถ้าบ่มีโซเชียลเข้ามากระตุ้นจักหน่อยก็ โอ้ย มิด มิดเสยเด้นะ เออ ช่วงนี้ก็มีไผแน่ล่ะพี่น้อง คุณเต้ หรือว่าเต้อาชีวะ หรือว่าไผคนหนึ่ง กันจอมพลังบ่พี่น้อง เออ ก็ลงมาซอยกันหลายๆ หลายๆ ภาคส่วน หลายๆ กลุ่มพี่น้อง นะ ก็อยากให้มาซอยกันพี่น้อง อยากให้มาเป็น ส่วนคนที่มาถูกต้อง เฮาบ่ได้ว่าพี่น้องนะ คนที่มาถูกต้องตามกฎหมาย คุณบ่ต้องมาวุ่นวาย คุณก็ทำงานของคุณไปนะ ส่วนที่เขาเว้าเนี่ย เขาเว้าคนที่มาผิดกฎหมาย เออ เขาเว้าในส่วนกลุ่มที่ออกมาตั้งแก๊งตั้งกลุ่ม เออ ออกมาป่วน เออ ออกมาสร้างความวุ่นวายนะ ส่วนคุณมาถูกต้องนะ มันบ่เป็นหยัง คุณบ่ต้องเดือดร้อน บ่ต้องมาเดือดร้อน เออ คุณทำงานไป ส่งเงินกลับบ้านของคุณไป นั่นแหละ เออ ที่เขาเว้าอยู่นี่ เขาเว้าเรื่องพวกที่เขามาสร้างความวุ่นวาย เออ เขามาสร้างความวุ่นวายให้ภายในประเทศ อืม คือประเทศไทยเขา นะ คนไทยเนี่ยเขาเรียกรักชาติมันหลายพี่น้อง หลายนะ ส่วนพวกลักส่วยก็มี เออ ก็ปล่อยเขาไปพี่น้องนะ แต่ว่าคันกำจัดพวกเก็บส่วยเก็บหยังได้นี่ ผมว่านี่สิลดลงได้หลาย อีหลี ลดลงได้หลาย อืม ที่มันอยู่รอดปลอดภัยได้ต่างด้าวอยู่รอดปลอดภัยได้ซุมื้อนี้อีกส่วนหนึ่งพี่น้องนะ ผมว่าเกิดจาก ทั้งผู้ดูแลกฎหมายนี่แหละพี่น้องนะ เก็บส่วย นะอันนี้เฮาบ่ยืนยันพี่น้องว่าไผนะเฮาก็เว้าไปตาม ที่คนอื่นเขาเว้ามาพี่น้องมันอาจสิมีนะ แต่ว่ามันบ่ปรากฏกาย <laughs> มันแฝงเล่นอยู่เออแม่นบ่ครับ มันบ่มาแสดงตัวตนคือตอนมันสิลงตรวจเนี่ย <laughs> ตอนที่ลงตรวจนี่ว่ามันสิประกาศเลย นั่นล่ะ เศร้าซะเนาะ <laughs> ผักชีโรยหน้าก็ได้ <laughs> นะคันจะให้บ้านเมืองเข้าที่เข้าทางนะมันบ่ยากเด้ล่ะพี่น้องนะ แค่เศร้าแค่ผักชีโรยหน้านี่ก็เฮ้ย นะ บ่จริงใจพี่น้องนะมันบ่จริงใจ <laughs> บ่จริงใจเฮ็ดไปแค่ ลดกระแสเสียดทานซื่อๆพี่น้องนะเอาพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีกินแซ่บพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องนะ ที่สำคัญอย่าเจ็บอย่าจนขอให้เงินไหลของทองไหลมานะพี่น้องเด้อ ฝากไปซับข่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมให้น้ำแน่พี่น้องนะ เอาจะไม่พอกันไหมพี่น้องจะไม่พอกันไหมสบายดีพี่น้องสบายดี สวัสดีครับพ้อกันไหมนะพี่น้องพ้อกันไหม